สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สามสิบ งวดไม่พลาด เลขเด็ดอ๊อฟจุดประทัดแสนนัดไอ้ส้มฉุน แห่ตามให้โชค สามสิบ งวดไม่พลาด ให้โชค สามสิบ งวดติดมาแล้ว บรรยากาศก่อนหวยออกที่วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท นักเสี่ยงโชคเดินทางมาไหว้ขอพร ไอ้ส้มฉุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดัง นำของโปรดไอ้ส้มฉุน อาทิ น้ำแดง ขนมขบเคี้ยว ของเล่น เสื้อผ้าสีแดง หนังสติ๊กมาถวาย พร้อมทั้งกระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุน ขอโชคลาภ โดยมีการจุดธูปไอ้ส้มฉุนพารวย เพื่อนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ไอ้ส้มฉุนให้โชคกับผู้ที่มากราบไหว้ขอพรแล้วกว่า สามสิบ งวด ด้านนักร้องนักแสดงหนุ่ม อ๊อฟ สุพนัท เดินทางมากราบไหว้ขอพร เรื่องโชคลาภและการงานกับไอ้ส้มฉุน พร้อมประทัด หนึ่งแสนนัด ถวาย หลังจากกราบไหว้เสร็จได้จุดประทัด จากนั้นนักร้องหนุ่มโพสต์ภาพแจกเลขเด็ดหางประทัด แคปชั่นว่า ก็น้องชอบสีแดง ไอ้ส้มฉุน วัดทรงเสวย โดยเลขหางประทัดได้เลข เก้าสอง และ แปดสามหก ขณะที่นักเสี่ยงโชค แห่จดเลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ หวังได้โชค โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ